นิทานพื้นบ้านภูมิใจเสนอ เรื่องขุนช้างขุนแผนต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อทราบความจริงแล้วพระหมื่นศรีจึงนำความขึ้นกราบทูลให้ทรงทราบ เพื่อทรงตัดสินลงโทษต่อไป ทันทีที่สมเด็จพระพันวษาทรงฟังการสอบสวนจบสิ้นลง พระองค์จึงทรงหันไปถามผู้คุมว่า เมื่อครั้งที่พายชุมพลจับเถรวาทและเณรจิ๋วได้ ในตอนแรกยังไม่ทันได้ตัดสินลงโทษ แต่มีผู้กราบทูลว่าเถรวาทและศิษย์ชิงฆ่าตัวตายไปเสียก่อน แต่เหตุใดเถรวาทจึงยังมีชีวิตอยู่จนถึงบัดนี้เล่า พญาอนุชิตหัวหน้าผู้คุมกราบทูลว่า เมื่อได้รับรายงานว่านักโทษทั้งสองตาย ก็มิได้ติดใจสอบสวนทวนความให้แน่ใจ อีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่สั่งให้นำศพไปทิ้งไว้ในป่าช้าเท่านั้น สมเด็จพระพันวษาจึงทรงมีรับสั่งว่า นับแต่นี้ให้ถือเป็นระเบียบปฏิบัติ ว่าถ้าหากมีนักโทษตายในคุก ให้เจ้าพนักงาน กลาโหมมหาดไทยตำรวจ และมหาดเล็ก ช่วยกันตรวจศพให้ละเอียดก่อนที่จะนำศพไปทิ้งที่ป่าช้า ในที่สุดเถรวาทก็ถูกตัดสินประหารชีวิต แต่เนื่องจากเป็นผู้มีวิชากล้าแข็งมาก สมเด็จพระพันวษาทรงเกรงว่าเถรวาทจะใช้คาถาอาคมล่องหนหายตัวไปได้อีก จึงตรัสมอบให้พายชุมพลเป็นผู้ประหารชีวิตเถรวาท ขุนแผนสั่งให้พายชุมพลระมัดระวัง แม้แต่หัวที่ตัดออกมาแล้ว เพราะอาจมีศิษย์ของเถรวาทเล็ดลอดมาเอาศพของอาจารย์ไปประกอบพิธีอื่นๆได้ พายชุมพลจึงสั่งให้ทหารเฝ้าหัวที่เสียบประจานอยู่หลายวัน ในการปราบจระเข้เถรวาทครั้งนี้ พายชุมพลได้รับพระราชทานรางวัลตอบแทนอย่างมากมาย คือได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นที่หลวงนายฤทธิ์รับราชการรับใช้ใกล้ชิดพระองค์ พร้อมกับพระราชทานบ้านพักเงินห้าช่าง พร้อมเสื้อผ้าแพรพรรณอีกเป็นจำนวนมาก บรรดาญาติพี่น้องต่างก็พากันมาแสดงความยินดี นับแต่นั้นมาครอบครัวของขุนแผนก็มีแต่ความสุขสวัสดี จบบริบูรณ์